เวลาพูดจาต้องกล้าหาญคำอ่อนหวานแต่เสียงต้องสดใส ในตาจ้องมองหน้าไม่ว่าใคร เวลาพูดต้องไม่หลบในตา ท่านผู้วิจารณ์ทั่วไปท่านนายกสโมสร ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมได้รับหน้าที่วิจารณ์ เฉพาะตัวคุณสมชายวงศ์นวลในบทที่หนึ่ง การแนะนำตัวเอง คุณสมชาย เดินขึ้นสู่แท่นพูดด้วยความมั่นใจท่านเดินขึ้นมาด้วยความมั่นใจ เดี๋ยวท่านไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ วิจารณ์เลยไหมฮะ ท่านเดินขึ้นสู่แท่นพูดด้วยความมั่นใจนะครับน้ำเสียงท่านดีมากครับ น้ำเสียงเสียงดังฟังชัดไม่มีการประมาท ท่าน คงไม่ได้เตรียมตัวมาพูดนะครับท่านก็เลยแต่งกายไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับคือใส่รองเท้าแตะมา ครับแต่ท่านมาถึงท่านก็ไม่ได้ปรับไมค์นะเพราะว่าผมก็ไม่ปรับเหมือนกันผมได้พอดีละแต่ท่านมาถึงท่านดูไมค์กับท่านไม่ค่อยสมดุลกันนะครับแต่ท่านไม่ประมาทครับ ท่าน ไม่มีการประมาทเสียงไม่สั่น การทักที่ประชุมของท่านท่านกล่าวคำว่าสวัสดีแต่ในที่ประชุมแห่งนี้เขาไม่นิยมนะครับคำว่าสวัสดีนะฮะการทักก็จะทัก3 ถึง 4นะฮะไม่ต่ำกว่า3นะท่านก็ทักพิธีกรท่านประธานนายกสโมสรแล้วก็มิตรรักร่วมสโมสร แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับการทักนะฮะ